สวัสดีเจ้า วันนี้เราจะมาเยียะแคบหมูกันเนาะ พอดีลูกค้าสั่งให้ลองเยียะขายผ่ออี้นะเจ้า อันดับแรกเราก็เอาหนังหมูมาซอยเนาะ เพราะว่าบ่มีตี้หั่น แต่บ่ตันได้ซื้อไว้เตี่ยมันใหม่อยู่เจ้า ก็เลยต้องใจ๊มือหั่นหั่นหั่นไป เต้าพ่องบ่เต้าหลายเนาะ น้อยพ่องใหญ่พ่องคละกันไปในนั้นนะเจ้า อันนี้มันเป็นหนังหมูหนา เขาอันสั่งหื้อเปิ้นมาส่งแท็กเปเนาะ ทำทั้งหมดวันนี้ สี่สิบกิโลเจ้า อันนี้เราจะใจ๊สูตรบ่ต้องบ่ต้องเอาไปต้มนะเจ้า ทอดดิบเลยแต่ว่าทอดสองครั้งเจ้า นั่นได้เยอะแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วเราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาหนังหมูน่ะ ไปล้างน้ำก่อนเนาะเจ้า ล้างล้างหนึ่งน้ำสองน้ำล้างสองน้ำเจ้า ล้างสองน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาไปผึ่งเนาะผึ่งให้มันแห้งเจ้า เพราะว่าเราจะใจ๊แบบสูตรเร่งรัดอีหล่ะเร่งด่วนเจ้า บางคนเปิ้นก็จะเอาหนังหมูไปต้มให้ก่อนเนาะ ต้มแล้วก็จะเอาไปผึ่งแดดแล้วถึงจะเอามาทอดเนาะ แต่ว่าสำหรับสูตรนี้ก็คือว่า ซอยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาล้างน้ำ ล้างน้ำแล้วก็ผึ่งแดด ผึ่งแดดเสร็จผึ่งผึ่งแดดผึ่งลมก็ได้เจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็อันเอาไปหมักเนาะ เอาเอาหนังหมูนี่แหละไปหมักเกลือ หมักแล้วเราก็ทิ้งไว้ เราอันนี้เราบ่ทิ้งนะเจ้า หมักหมักเสร็จเรียบร้อยแล้วสักประมาณกึ่งชั่วโมง หมักไว้กึ่งชั่วโมง เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปทอด อันนี้ทอดรอบแรกก่อนเนาะเจ้า ก็ค่อนข้างที่จะติดกระทะนิดนึง แต่ว่าตอนนี้ได้เปลี่ยนกระทะใหม่แล้ว คิดว่ามัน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 ใหญ่มันดีเลยเนาะ แต่มันบ่ใจเจ้า อันนี้เอามาทอดติดกระทะมากเลยเจ้า ได้เปลี่ยนกระทะเรียบร้อยแล้ว อันเนี้ยเจ้าที่เราทอดรอบแรกแล้วเนาะ ก็หน้าตาก็จะเป็นอยู่ประมาณเนี้ย เสร็จแล้วเราก็ผึ่งลมไว้นะ ผึ่งแดดผึ่งลมไว้คืนหนึ่งเจ้า เอาไว้หนึ่งคืนเรียบร้อยเราถึงจะมาทอดรอบสองเนาะ ถ้าเราทอดรอบสองมันก็จะอยู่เนี่ยจะอยู่ประมาณเนี้ย แป๊บเดียวเจ้ามันก็จะฟูขึ้นมาเลย แต่รอบแรกนะเวลาเขาทอดอ่ะมันจะใช้เวลาน้อยนึงเจ้า แต่ว่าถ้าเขาทอดรอบสองคือแป๊บเดียวเนาะมันฟูขึ้นมามันกรอบแล้วเราก็จะตักขึ้นมาพักไว้พักให้มันเย็นเนาะ ให้มันเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เนี่ยค่ะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้จ้า น่ากินไหมคะทุกคน เราก็ผึ่งให้มันเย็นนะคะ ผึ่งให้มันเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาแพ็คเนาะ เตรียมแพ็คใส่ถุง ส่งความอร่อยให้ลูกค้า กินให้อร่อยอร่อยนะคะ